พาทุกท่านนั้นมาชมเครื่องประดิษฐ์คิดค้นใหม่นะครับผมนี่ทำจากวัสดุเหลือใช้ นี่ผมจะตั้งชื่อว่าทำนาแบบสไลเดอร์นะครับผม นี่มารีวิวให้เบิ่งก่อนนะครับผม นี่ทางเข้าเป็นแบบนี้นะครับผม ใช้แบบ อัตโนมือนะครับผมในการ เรียงข้าวลงไปในสไลเดอร์ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมา ดูวิธีการทำงานของเขานะครับผมนี่ครับเราหย่อนข้าวลงไปแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับถ้าใคร นี่ค่ะใครมีถาดเพาะนะครับผมที่ทำนาโยนจะดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ปีนี้บ่ได้เตรียมการไว้นะครับผมก็เลย ต้องเอาแบบนี้นะครับผมนี่เอาเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วค่อยมาแกะแบ่งเอานะครับผมสำหรับ ปีนี้ว่าจะ ดำเอานะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะ ใช้งบเยอะนะครับผมก็เลยดัดแปลงนะครับมาทำสิ่งประดิษฐ์นี้นะครับผม นี่ครับการทำงานของเขานะครับผมก็จะ เราจะหย่อนข้าวลงได้ทีละสองตุ้มแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราใช้ทั้งสองมือเลยนะครับ วิธีนี้จะดำนาแบบบ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องปวดหลังนะครับผมนี่ แนะนำให้ทำนาต้มนะครับผมเนื่องจากเวลาเขาไหลลงมานะครับเขาจะล็อกตัวแล้วก็เกาะกับดินไปแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นไอเดียการทำนาอีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับผมแล้วก็พัฒนาต่อไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับ